นี่ตื่นมาบรรยากาศหน้าโรงแรมนะคะ วิวจากหน้าต่าง เราดูสภาพห้องในห้อง <laughs> อันนอนน้องแพร
เกือบไม่มีที่นอนแล้ว
เป็นไงล่ะ แบบ ค่ำไหนนอนนั่น เกือบไม่มีที่นอนนะคะเพื่อนๆห้องเต็ม นี่เขาก็หามาให้ อันนี้เสบียงคีโตวันนี้ กุ้งไข่ต้ม เดี๋ยวลงไปดูดีว่าอาหารเช้าเขาให้อะไร อันนี้นะคะเป็นอาหารเช้า ตอนนี้เป็นช่วงโควิดเขาไม่เสิร์ฟอาหารเช้านะคะ เขาก็จะ แพ็คอาหารใส่ถุงให้อย่างนี้ แล้วเราก็มาเอาไป แล้วก็มีกาแฟ อันนี้บรรยากาศของโรงแรม เมื่อคืนนะ เกือบเขาบอกว่าเกือบจะไม่มีห้องเลย โอ้ไฮนอน
Hi.
นี่ this I just grab the bag.
What's this?
It's a breakfast.
Oh.
They surprise you that you need to see yourself.
นี่เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้ลิฟต์
อันนี้นะคะเขาก็มีน้ำแข็งให้ น้ำแข็งนั้นฟรีแหละแต่อันนี้เป็นพวก vending ต้องจ่ายตังค์นะคะ เอาตังค์มาหยอด โอเค card อยู่ใน pocket นี้
นะนี่นะ
ใช่ เป็นเซ็นเซอร์นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ เปิดเข้ามา รกมาก
Hello. อ่า โอเค
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปิดถุง breakfast ดูสิ ป๊าป๊าเปิดถุง
Nutrition grain Mata Muffin
มัฟฟิน
Apple นี่อะไร
ของไอ้นี่ทั้งนั้นเลยไม่มีอันไหนเป็นของแบบของสดเลยของที่แบบทำที่นี่
ของคุกเหรอเออมีของ โอเค
มีเท่านี้หรอ
ใช่ What else?
โห ดูซิว่าถุงน้องแพรมีอะไรบ้าง
อธิบายฟังด้วยนะลูกมีอะไรบ้าง
Water.
ภาษาไทยสิคะลูก
น้ำ
อันนั้น cereal bar นะเป็น nutrition bar
This one too.
นะ ปัง
I don't know.
เขาก็เรียกมัฟฟินเหมือนกันแหละลูกเมืองไทย อันนั้นเป็นอะไรลูก
ส้ม
ส้ม
แล้วก็แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แค่นั้นแหละ
หมดละ
ช้อน
ช้อนด้วย อ๋อ อนนท์ bag ดูดิ what is in อนนท์ bag โหอนนท์นี่ dump ออกเลย
Nothing surprise at all, right?
โอเค
No.
อนนท์บอก no surprise เหรอ Everybody look the same.
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ก็เป็น basic ห้องน้ำทั่วๆไปเนาะ ไม่ได้หรูหราแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าแถวตามเหมือนกับว่า บ้านพักชายทะเลอะบ้านพักชายทะเล มันเป็นแบบ มีลมทะเลเนาะ มันเป็นเกลือ มันก็จะเป็นพวกสนิมเยอะ แต่มันก็สะอาดนะไม่ใช่ไม่สะอาด มันแค่จะดูเป็นสนิมแล้วก็เก่าๆเขาก็มีพวกแชมพูมีอะไรให้แต่เราก็เอามาเอง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า เราก็แขวนเสื้อผ้าไว้ มีที่รีดผ้าให้ด้วยนะ ที่รีดผ้าที่เป่าผม ล็อก
Academy Award.
ก่อนนะคะ มากลับรถเฉยๆ อันนี้เป็นที่แคมปิ้ง เป็นที่จอดรถ RV เหรอ เขา เรียก ว่า RV ใช่ไหม
What is this place? งงใช่
จอดรถบ้าน
Like a preschool. อือฮึ Yeah ใช่ มันจอดรถเป็นที่บล็อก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 จอด
ใช่ เป็นที่แบบเหมือนกับ ว่าเป็นเอกชนนะคะ
Oh, it's a camping resort.
เขาบอกว่า owned by family เป็นเอกชนให้เขามาแบบจอดรถบ้าน ตั้งกางแคมป์อะไรอย่างเงี้ย แคมปิ้ง
เขาก็จะมีที่ฮุกเหาะน้ำ ไฟ เตาย่างให้
มีโต๊ะปิกนิก มีที่ ปลั๊กไฟให้สำหรับรถบ้านด้วยนะคะ นี่เห็นไหมเป็นบล็อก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 ไปเลยอย่างนั้น โอ้ งาม
บ้านอยู่ในสนามกอล์ฟ Nice.
เป็นสโมสรมั้ง
ไม่ใช่นะ เป็นหลังเล็กๆๆๆๆสโมสรไม่น่าจะ
บ้านเศรษฐี
เป็นหลังใหญ่ น่าเป็นบ้านในสนามกอล์ฟเลยนะ
อ๋อ
อาจจะเป็นที่แบบ
สวยงาม อันนี้เป็นทางเส้นเล็กๆ เราพยายามจะไปหาน้ำตก มันจะมีน้ำตกที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ กะว่าพาเด็กๆไปเดิน ในป่านิดหน่อย น้ำตกเล็กๆเขาว่า
เล็กที่ไหนใหญ่นะ
ต้องไปดูก่อน
เล็กกว่าไนแองการานิดนึง ไนแองการาฟอล
สีสันสดใส
พาเด็กมาออกกำลังกายหน่อย burn energy ตรงไหนนะแป๊บๆจอด
กินไก่กันไปเยอะต้องพาเด็กออกมา <laughs> เบิร์นพลังงานไก่หน่อย นี้เราก็เตรียมตัวมาเดินแล้วนะคะเพื่อนๆ อากาศก็เย็นนะ น้องแพรเขาอ่านชื่อน้ำตกว่าไงลูก
Cascade Falls Park.
Cascade Falls Park
Yeah.
เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ แล้วก็มีทางให้เดินเป็นเทรล นี่ Let's go อากาศเย็นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเดือนตุลา เดือนตุลาปี 2020 นะคะ Which way to go? Let's go.
ต้นไม้ใบไม้ก็ร่วงลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเทรลเล็กๆ เดินตามไป
เราเดินไปเรื่อยๆเราจะกลับมาที่รถถูกใช่ไหม โอเค แบบเดินเข้าป่าไปเรื่อยกลับมาหารถไม่ถูกเลย รอข้าพเจ้าด้วย
เจอคนอื่นด้วยนะคะ คนอื่นเขาก็พาลูกๆมาเดินป่าด้วยเหมือนกันเพื่อนๆ อากาศก็เย็น เหมือนกันนะเนี่ย เจอน้ำแล้ว เจอน้ำนิดหน่อย นี่นะคะ เจอน้ำแล้วแต่น้ำยังไม่ตก ไม่รู้ที่น้ำตกอยู่ตรงไหน
คนที่ตกก่อน ตกน้ำคนตก
โอเค Keep walking.
เรามาเดินป่าอย่างนี้เราก็ยังต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าก็มีคนอื่นด้วยไม่ใช่มีเฉพาะเรา ต้นไม้หักนะคะ แต่คงจะหักมานานแล้วเป็นแบบนี้ ข้างล่าง ก็ หืม
You have two of those.
เนี่ย น้องแพรบอกให้ดูว่ามันลึกลงไปแค่ไหน You guys cold? เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หายร้อนเองลูก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หายหนาว เดี๋ยวก็หายหนาว มี acorn ไม่เก็บ acorn ไปไว้ <laughs> ป้อน squirrel อ๋อ นั่นไงน้ำตก น้ำตกเป็นสาย น้ำตกเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เล็กจริงๆตกเป็นสายมา แต่คือ น้ำตกน่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่มันคือเหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่เขายังมีอยู่แล้วสามารถให้คนมาแบบมาเดินเล่นมีความปลอดภัยด้วย นี่สะพานพัง อันนี้ทางเดินนะคะ อนนท์นะ อนนท์ be careful เห็นน้ำตกไหมเพื่อนๆ เรามาถึงน้ำตกกันแล้ว <laughs> นั่นไงน้ำตก อู้ นี่สีซ้อ <laughs> อนนท์บอก อะไรนะ แบบ giant ไม้กระดกอะ ซีซอ น้องแพรเดินไปลูก เดินไปดูใกล้ๆ อันนี้นะคะ น้ำก็ไหลมาตามหิน ถ้าเป็นหน้า summer น้ำก็น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย เพราะว่ามันมีรอยน้ำอยู่ แต่ตอนนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วน้ำเหลือนิดเดียว โอ้อนนท์ไปทางนู้นแล้ว
Oh,
โอเค
and you
try to balance yourself นะ
need stick to balance. I check you stick this one. Balance.
ดูดิอนนท์ทำได้ว่ะ ตอนเล็กๆอนนท์ทำไม่ได้นะ balance ไม่ดี คือเหมือนว่าการ balance ของเด็กพิเศษน่ะ
None.
ตอนที่อนนท์เป็น little น่ะ อนนท์เขาไม่สามารถ balance ตัวเองได้ เพราะว่า มีปัญหาเรื่อง balance ด้วยนะ อนนท์ไม่ตกป๊าป๊าจะตกแทน
Careful, don't get your camera wet.
อ๋อไม่ใช่ get yourself wet ใช่ไหม I care about your camera and drone ด้วย
I don't get your camera.
แม่ถ่าย
Okay. Step by step นะ Okay, water not too deep, okay? But get wet.
But when you get wet, it's cold.
Yeah.
Very good, Anon. Good balance.
You okay, Non? Yeah.
Good job.
Now we're gonna get down. I don't know. I go gonna down from this one.
เดี๋ยวบัมอนนท์ลงไปนะ
How about another one over there?
Can't I just like jump and down there?
You sure you can jump?
Jump, Anon is too high to jump.
You want to try like me? I don't know. How about you go another one over there?
How he gonna cross you?
Right? <laughs> Hold on.
Hold on, Anon, balance yourself.
Look like this, see, non? See? Look, slow down and jump. Drop. You know? Slow down. Yeah. Hand, another hand here.
Careful นะ
Nice.
Ah,
Yeah. Perfect.
very good. Yay. Good job, Anon. Give me five.
Fall.
Nice.
Hi.
<laughs> Very good. Okay. Yeah. Anon, that's muddy that side. So should we go this way? See the rock.
Alright.
เดินย้อนกลับมาหน่อย เป็นหิน
I have
It's nice. คือเมื่อตรงเมื่อกี้นี้มันจะเป็นต้นไม้ล้มพาด น้ำตกใช่ไหมคะ แล้วก็โต้งเขาก็ชวนอนนท์ให้เดินข้ามมา คือจริงๆ เพราะว่าการที่อนนท์เป็นเด็กพิเศษนะเมื่อก่อนเนี้ยอนนท์เขาจะต้องไปฝึกเดินบนท่อนไม้เหมือนหมอนรางรถไฟนะ เพราะว่าเขาไม่สามารถ balance ตัวเองได้อะบางทีอนนท์นั่งอยู่เฉยๆหงายท้องเงิบตกเก้าอี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า balance เขาไม่ดี เราก็ลุ้นอยู่นะว่าเฮ้ยเขาจะทำได้ว่ะเขาโตแล้วก็จริงพัฒนาการดีขึ้นก็จริง แต่ก็ยังกลัวอยู่ เพราะเขาก็ยังไม่เคยแบบทำอย่างนี้เนาะถ้าตกลงมาก็เป็นเปียกน้ำเลย หนาว น้ำไม่ลึกแต่มันหนาว แต่อนนท์ทำได้นะคะมามีดีใจ คือถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจเรื่องการดูแลเด็กพิเศษเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าครอบครัวที่ต้องดูแล คนที่มีความพิเศษอ่ะเขาจะรู้ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถทำได้ไง แต่พอวันหนึ่งที่เขาทำได้เราก็ภูมิใจนะ โอ้ขึ้นมาข้างบนก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะเนี่ยลูก เดินไปดูใกล้ๆปะก็สวยอยู่ เราไม่ได้แคร์ว่าน้ำจะเยอะน้ำจะน้อย คือเมื่อก่อนนี้นะแม้แต่แค่ดื่มน้ำอนนท์เขาก็ยังดื่มไม่ได้เลยนะ คือน้ำมันอยู่ในปากแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ยังกลืนไม่ได้ เพราะเขากลืนไม่เป็นอ่ะ เขากลืนน้ำไม่เป็นอ่ะเพื่อนๆ พอน้ำเข้าไปอยู่ในปากแล้วแทนที่จะกลืนน้ำมันไหลออกจากมุมปากทั้งสองข้างเนี่ย เรานี่ร้องไห้เลย ว่าแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ น้ำอยู่ในปากแล้วแค่กลืนทำไมทำไม่ได้ แต่เขาทำไม่ได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ ครูฝึกต้องช่วยฝึกให้เขาดื่มน้ำเป็น <sighs> นั่นแหละ ดูน้ำตกใกล้ๆ โอ้อนนท์ that's really good keep going keep going Yay good job น้องแพรลูก <laughs> น้องแพร น้องแพรไม่กล้าไปแต่อนนท์เดินข้ามไม้ต้นนั้นเล็กกว่าต้นนู้นอีกอ่ะเดินข้ามไปได้อ่ะ
เออใช่ กลัวเลย
โอ้
แต่มันไม่สูงเท่าไหร่
อ้าว balance เขาดีแล้วเนี่ย
ดีแล้ว
ก็เมื่อก่อนเขาทำไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ดีขึ้นด้วยดีแล้วดีแล้วหมายถึงว่าเก่งแล้วเก่งแล้ว finish แล้ว
ดีขึ้นโอเคใช้คำผิด เขาดีขึ้น อันไหนป๊าป๊าดูพัฒนาการป๊าป๊าสิ
เออฟ้า
แก่แล้ว
แก่แล้ว
พัฒนาการแย่ลง
เออการ โอ้
น้องแพรไปทางนู้นได้เดินอ้อม เอ้ยตาแม่มั่ง แม่จะลงไปยังไงวะเนี่ย
นะคะ เดินทั้งป่าเดินทั้งเขาเลยเนาะวันนี้ เขาน้อย ดูน้ำตก
พูดบ่อยอย่างเลยน้ำตก มันก็คือน้ำตกจริงๆนะเพื่อนๆตกลงมานิดหน่อย ป๊าป๊าบอกว่าจะไปต่อ ไปต่อก็ไปต่อไปต่อทางไหนล่ะ <laughs> ทางนู้นมันสูงมากเลยนะ โอเค มันต้องปีน ขึ้นไป อ๋อ ดูแต่กล้องดูแต่กล้องลื่นปื๊ดกิ่งกระดอกกระดอกกิ่งไม้เสียบ <laughs> เดี๋ยวให้ข่าวหน้าหนึ่งนะสาวไทยสวยเวอร์ตายอนาถ
แค่ยืนบนนี้ตายเลยแพ้ ถ่ายรูปให้ ด้วยมาดิ แต่นอนเดี๋ยวล็อก แพ้ยืนบนเดินบนท่อนไม้ตรงนั้นแพ้
อ่ะ อานนท์มาชม balance ดีทำใหญ่เลย
อานนท์ Go back home. Ready go jump.
I'm having a lot of fun right now.
Yeah, it's nice.
Yeah, I'm gonna.
Oh.
I'm still checking over here.
Ready? Send mommy home, okay?
No. <laughs> I'm not. แต่เรามีต้นไม้เกาะอยู่ backward ก่อน ถอยก่อนถอยถอยถอย ป๊าป๊าขี้แกล้ง ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้มีการตัดไม่ได้มีอะไร การตัดต้นไม้ที่นี่นะเป็นเรื่อง คือเป็นเรื่องอะ เป็นเรื่องใหญ่ๆ คือมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยใครจะมาตัดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งต้นไม้ในบ้านนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจะตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆเรายังต้องไปแจ้งอำเภอแจ้งเขตก่อนว่าเอ้ยฉันอยากจะตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย และค่าใช้จ่ายในการตัดต้นไม้ก็แพงมากด้วยเพื่อนๆ ขอบอก คนเขาก็เลยปล่อยต้นไม้ให้มันใหญ่ๆ อย่างมีพายุทีมันก็ล้ม ฟาดโน่นฟาดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาในนี้ก็สวยงาม
Can you call my phone? I'm not sure I take my phone back with me or
โฟนหายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเพื่อนๆ โทรศัพท์โต้งหาย คือไม่แน่ใจว่าหายหรือว่าหล่นอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเดินกลับไปที่รถแล้ว เพราะว่าโต้งบอกว่าเดินต่อไป มันเป็นแบบ มันไม่มีเทรลให้เดินแล้ว มันไม่มีทางให้เดินแล้ว คือก็เลยเหมือนกับว่าโอเค กลับไปที่รถดีกว่าให้แน่ใจว่าเฮ้ยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า เพราะว่าโทรศัพท์ที่นี่มันสำคัญนะเพราะว่า เราใช้โทรศัพท์ในการทำงาน ตอบออนไลน์ตอบอีเมลลูกค้าอะไรก็ใช้โทรศัพท์หมดเลยนะคะ แถวนี้ก็จะไม่มีขยะด้วยนะเพื่อนๆไม่ค่อยมีขยะคือไม่ใช่ว่าไม่มีเลย มันก็ไม่ค่อยมีนะส่วนมากคนที่นี่เขาก็เหมือนกับว่า มาเที่ยวยูเอาอะไรมายูก็ขนกลับไปด้วยนะ อย่างพวกขวดน้ำขวดอะไรเอามากินยูก็ต้องเอากลับไปด้วยห้ามทิ้งไว้ที่นี่ ตามนั้นนะคะ ระหว่างทางที่มาที่นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ผ่าน ร้านอาหารไทยตั้ง 4-5 ร้านเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ร้านอาหารไทย มีทุกหย่อมย่า มีไปทั่วเลยนะแบบเป็นคู่แข่งร้านจีนได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเดินขึ้นเนินมาละถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ Cascade Falls Park คิดว่านะถ้าจำชื่อไม่ผิด Cascade เนี่ยก็จบตรงจุดน้ำตกตรงนี้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเผื่อ ถ้าไปแวะที่ไหนอีกแล้วเดี๋ยวทำอีกคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย